ที่สีลมมานะ ไม่เป็นไรไม่ถูกเดี๋ยวโทรตาม
ได้ครับ
เดี๋ยวโทรหา
ได้ฮะ
เพราะผมก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะสีลมอ่ะ อาจจะไปอยู่ดูสักหน่อย
ครับดีนะครับเพราะว่ายังพา คิดว่าวันนั้นไปแล้วมีคนชอบเยอะ
เหรอ
ชอบชอบเด็กตัวเล็กมือกลอง
ชอบตัวตัวเล็กเล่น
แบบ
น่าไปโชว์
เอาไม่ปล่อยควาง พี่พีชื่ออูว้าย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ G-Folk Life Diary นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นการบันทึกการทำงานของพวกเราบ้านดนตรี G-Folk ในวันนี้วันอาทิตย์ที่ หนึ่ง มีนานะครับพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับวันนี้เรากิจกรรมจะได้ไปจัดที่ศูนย์เยาวชนญี่ปุ่นนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดูการทำงานของพวกเรากัน อย่าลืมไปติดตามดูกันด้วยนะครับ
เอาไม่ใช่ติว
อ่ารถมาแล้ว รถมาแล้วเร็ว วางไว้ข้างล่างสองอันก่อน แล้วก็ไปเอาตู้แอมมาตู้แอมกีตาร์
วันนี้เรามาที่ไหนครับเนี่ย อ๋อตอนนี้ถึงแล้วใช่ไหมฮะ อ๋อ โอเค มาช่วยยกลงหน่อย
น้ำ ฮะ โอ้ ว่าจำชื่อไม่ได้อะ
วันนี้มีปัญหาในการขนอุปกรณ์นะครับคุณบิ๊ก
อาจจะมีลืมอุปกรณ์บางชุดครับอ่าเช่นพวกสายเอ่อเหล็กอะไรอย่างเงี้ยอ่าไม่ได้เช็คเท่าที่ควรครับ
อ่า อ่า
แล้วก็ขา แกนของของกอง มานั่งนะครับ
อ๋อ
แต่ว่า
ก็
บริการนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
ก็ถือว่ายังตามเก็บของได้ทัน
ครับ
นะครับโอเคครับ ครับผมตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงแล้วนะครับตอนนี้ หลังจากที่เราขนเครื่องดนตรีมาแล้วก็ ให้ครูบิ๊กเป็น ผู้นำทีมในการเซตเครื่องดนตรีนะฮะ วันนี้เราก็พิเศษนิดนึงมาเรา มีวงเพื่อนๆน้องๆสมาชิกศูนย์เยาวชนญี่ปุ่นอีกหนึ่งวงนะครับที่ กำลังเล่นอยู่ในขณะนี้นะฮะเดี๋ยวพอเย็นๆค่อยเป็นคิวของพวกเรานะครับผม ถ้ายังไงอย่าลืมติดตามกิจกรรมของพวกเราด้วยนะครับ เป็นไง วันนี้วงอะไรครับ
พลิกล็อกพลิกล็อก
พิกล็อกเปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับจากพิงกี้พิกเป็นวงอะไรนะ
พลิกล็อก
พิกร็อกที่แปลว่า
เดี๋ยวก่อนนะ
<laughs>
หมูล็อก
แปลว่าหมูล็อกใช่ไหมโอเค อย่าลืมมาดูผลงานพิกร็อกด้วยนะฮะ
ทำอะไรกันครับ ทำอะไรกันครับผม ซ้อมเพลงครับ เทคโนโลยีใหม่ เราใช้ iPad กันแล้วนะครับ
เอาตั้งแต่แรกเลยนะ อ่าสวัสดีนะครับมดทุกคนนะครับผมและแมลงนะฮะที่อยู่บนสวนแห่งนี้นะครับผมที่มาดูคนนี้ไม่ต้องดูนะฮะ
นี่นี่ซ้อมซ้อมหรือจริง
จริงครับจริงอ่า
จริงจริงซ้อมจริง
ซ้อมจริงๆครับผมอืม เพราะว่าเพิ่งซ้อมกันเมื่อกี้ครับประมาณสี่นาทีที่แล้วเองก็ได้มาห้าเพลงก็เดี๋ยวโชว์กันเลยครับผมเพราะว่านี่ก็เป็นมืออาชีพกันทุกคนนะฮะ อืมอาชีพเก็บฟืนนะครับผม เมื่อดวงใจมีรักดังจะนกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไปถึงแดนดินถิ่นใจนะไกลโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อสองเราก็รักจะเกรงกลัวฉันใด ใจรู้นั้นแน่นอน
ที่เธอสัมผัส ใจ เราไม่เห็นมันด้วยตา แต่เราเรียนรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน
การแสดงดนตรีดีๆนะคะน่าสนใจจากเด็กเยาวชนจริงๆนะคะก็บอกน้องๆสักนิดนึงนะคะสามารถหยิบไปเล่นได้เล่นให้ถูกวิธีนะคะคนละหนึ่งชิ้นแล้วก็เบื่อแล้วมาเปลี่ยนเอาชิ้นอื่นได้นะคะไม่ใช่หยิบไปหลายๆชิ้นแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนมาทีหลังก็ ของเล่นไม่มีให้นะคะเราแบ่งปันกันนะคะหรือว่าการเล่นของเล่นเล่นให้ถูกวิธีนะคะแล้วก็ให้ระวังเรื่องโลดโผนนะคะอาจจะทำให้เพื่อนๆของเราเนี่ยได้รับบาดเจ็บได้นะคะตรงนี้ก็ช่วยกันดูแลด้วยช่วงนี้ขอบคุณครูชัยนะคะก็เชิญได้เลยค่ะ
ขอบคุณครูอันมากนะครับ ครับผมเดี๋ยวก็พวกเราบ้านดนตรี จี โฟร์ ก็จะได้ทำหน้าที่นะครับใน ด้านการให้ความบันเทิงในเสียงดนตรีนะครับ สมาชิกที่มาใช้บริการแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมก็ ว่างๆนะฮะก็มีหลายก้อเหลือเกินตอนนี้ <laughs> แวะมานั่งชมนั่งดูกันได้นะครับตอนนี้ วงที่เรานำมานำเสนอผลงานในวันนี้ก็จะมี สามวงด้วยกันนะครับ ตอนนี้ หลักๆเลยสามวงนะฮะมีวงนักศึกษาจากสวนสุนันทาหนึ่งวงนะครับแล้วก็บีบีแบนด์สองแล้วก็ พิงกี้พิกเพิ่งเปลี่ยนชื่อมาเป็นพิกร็อกนะฮะโอ้โหสมาชิกวงนี้เขาอยากเปลี่ยนชื่อนะสามวงแล้วฮะแล้วก็แถมท้ายอีกวงหนึ่งก็เป็นวงเทเนอร์เทเนอร์แบนด์นะรวมเป็นสี่วงนะครับวันนี้ ถ้าไม่รีบไปไหนก็ แวะมาชมกันได้นะครับช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมอบเวทีให้กับวงแรกเราก่อนนะครับจากนักศึกษาฝึกงานจากสวนสุนันทานะครับผม ขบวนพร้อมยังครับ
พร้อมเลยครับผม
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเจอกับ วงแรกของพวกเราก่อนเลยนะครับผม
I smile my choice. I send the call for you. I know the things you should do. She comes new. I knew life. I knew life for you.
I was the things you do as you become yellow. Your skin, oh yeah, your skin and bone to I nature, to something beautiful. Do you know? For you, I love you so. You so, I love you so. What you coming for? You look in your eye, you just like your angel. Your skin make me cry. You float like your face, you. You're beautiful. You're so fucking special. I always thought I was special, but I am creepy. But I'm a weirdo. What the hell I'm doing here? I don't belong here. I don't care, it's true. ตั้งข้อแม้รักเสียมากมายจะไม่ใช่ใดเป็นได้ใดฉันก็เกณฑ์เธอวางไว้ใครบ้างจะเหมือนทางชายเป็นของเธอเธอเห็นใครใหญ่ถึงต้องหลอกตัวเองใจเธอยังคิดกลัวทุกอย่างบางครั้งเธอเต็มใจแต่กลัวเปรียบเธอเป็นคงเป็นฝนที่เย็นช่ำกลัวฝนทำเธอเปียกปอนใจหากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำอย่ามัวทำตัวเองมืดมนอย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิดเดิมลองคิดดูลองหาทางสู้กับฝน
ไม่ใช่สิ่งที่ สุขและทุกข์ นั้นคือคำตอบอา ฉันมาเพียงใด ช้ำมาแค่ไหน สิ่งที่รู้ในจิตใจสุดท้ายสักวัน นั้นจะผ่านแม้จะนานฉันเข้าใจก่อนชีวิตจะอ่อนล้า ก่อนชีวิตจะผ่านพ้นจนหมดเวลา พอได้รู้อยู่ตามหาจะมีวันที่ฟ้ากระจ่าง ก่อนชีวิตจะอ่อนล้า ให้ความเจ็บช้ำมันก่อว่าเธอมาดาสิ่งที่รู้อยู่ตามหาจะมีวันที่ฟ้ากระจ่างและทุกข์จะเบาบาง ที่ตามหา ไม่เห็นด้วยสายตา คนอื่น น้ำตา ปล่อยมันอย่าฝืน ฉันพร้อมจะฟื้นคืนมาใหม่ เจอกันแล้ว อย่าผ่านเลยได้ไหม เธอเสียเธอไปก็คงชอกช้ำ ฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้ว ให้เธอนี้ไม่แคล้วไม่ขาดกัน ให้เธอรู้ตัวว่ามีคนคนอย่างฉัน แอบมองเธออยู่ตรงนี้ รอคอยเธอตรงนี้ นักเลงจึงปวดร้าวเจียนตายปล่อยเธอไป ตามใจเธอต้องการ จะยอมให้สั่งและตัดสิน ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง เรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริงได้แต่ยิ้ม อวยพรให้ไปดี ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามี อะไรเสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่จะไม่ จะยอมให้สั่งและตัดสิน ว่าฉัน ถูกทอดทิ้ง เรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริงได้แต่ยิ้ม อวยพรให้ไปดี ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามี อะไรเสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่จะไม่เอา
ขอเสียงปรบมือให้กับพิกร็อกนะครับผม
เธอเคยได้เห็นหรือเปล่าว่าความรักเป็นเช่นไร ฉันไม่เห็นหรอก ฉันก็รู้สึก รู้ไหมว่าความคิดถึงนั้นเรื่องตาเป็นเช่นไร ฉันไม่รู้หรอก แต่ฉันก็รู้สึก ไม่ต่างกันกับใจฉันหรอกสิ่งนั้นที่เธอสัมผัส ไม่ต่างกับรู้มันด้วยใจ บางอย่างไม่อาจมองเห็นมันด้วยตา แต่เราได้รู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน บางเวลาไม่เป็นไรฉันจะอยู่ใกล้บางเวลาฉันเข้าใจ มันจะกันไป บางเวลาไม่เป็นไร ก็ไม่ต้องเสียดาย คิดถึงใคร เอาว่าตาสบายเดินเดินในความฝัน มีเวลาดีๆเอาบอกให้ฉันได้ฟัง เราเดินในความหวัง ค่อยๆรักกันเบาๆร้องเพลงกำใจให้คัน ให้พยายามเราเรียนเพียงศึกษา ให้สายตาคนไทยได้เชื่อชา ลีลามาไปในบทเพลงฟังเป็นคำฟังฟังมาเป็นจริง ฟังเป็นจริงให้เรารักไป ฟังเป็นเข้าจนน้ำตาไหล หัวใจอยู่ในความเสียงเพลง มารวมกันร้องบรรเลงมารวมกันร้องบรรเลงร้องบรรเลงบรรเลงมารวมกันร้องบรรเลงมารวมกันร้องบรรเลงร้องบรรเลงบรรเลงมา ใคร ใครเธอลำพันฉันรักเธอสุดหัวใจไม่มีใครมาเทียบเพียงรักเราเล่นเล่นรักเรา อีกสองใจคงเป็นไปไม่ได้ ใครรักเธอมา ฉันนั้นเองรู้ไหมเธอยังไงที่รักเธอไม่เป็นแค่ที่เธอที่อยู่ที่เราใจ เรามีใจ รักรักโอ้เราสนุกสนานแต่ความฝันนี้เป็นความจริงเธอคืออยากอีกที่ฉันจะรัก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 ชัวชัว ชัวชัว ชัวชัวโว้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  ชัวชัว ชัวชัว ชัวชัวโว้โว้โว้
เจอคนงามร้องลอยตามตามวาสนา ปริญญา ควันตามองหน้าเธอ ลืมได้ลืมไป ลืมไปลืมได้ ที่จนคนไร้เงิน เดินอย่างน้องน้องบอกว่าโสด พวงมาลัยครับพวงมาลัย โอ้ขอบคุณครับ กอดกับคนจน หน้าเงินจะเป็นความ ชื่นใจ ชื่นใจบัวใหม่เป็นโก ตกเย็นนั่งเป็นโชว์คนก็อย่างนี้ถึงลืมพี่ชาวนา ผู้กองไฟยังมีค่าอย่างคนที่น่าจับตา
ที่น่าจับตา
บอกทั่วสายว่ายังมีเราอีกคนที่น่าจะดัง
ที่น่าจะดัง
ฝันวันหนึ่งว่าเราอาจจะมีพวกเขามาสนใจ ศิลปินเดียวโดดเดี่ยวเดียวได้ยังไม่มีใครจอง ศิลปินเดียว
ศิลปินเดียว
รูปหล่ออย่างนี้ยังไม่มีใครมอง ถ้าเต้นก็ต้องเสียงทัด ตัวต้องชิดซ้ายตรงมือ อะอะเออรูปร่างหน้าตา เลยอยากเป็นฉันจำเพลงไม่ไหว มันจะลายได้เจอแบบ กลางคืนหน้าตาใสแจ๋ว ที่คุ้นเคยก็ดวงดาวดวงไฟ เสียงดนตรี เวลาอย่างนี้ไม่ค่อยดี ที่จะมีเวลาให้มากพอส่งมันจะดู คิดถึงเธอ ฉันมีเพียงเธอไม่อยากเจอวันที่เธอไม่มีใคร จะช็อกตายสามเวลา วันใจฉันรู้มันไม่ข้างข่าววันคนตื่นเช้าจะทำเธอไม่ เพียงเธอเป็นชู้มันไม่ข้างข่าวคนตื่นเช้าจะทำเธอไป ความรักเอ่ยงดงามอย่างนี้จนชั่วชีวิตคอยหาความรักไม่เคยพอ อยากให้เธอเคียงข้างอย่างนี้ บอกรักอีกที อยู่ใกล้กันตลอดเวลา พักกายพักใจ หลับตาฝันดี รักเอ่ยรักที่ เข้าใจ ถึงกัน พักกายพักใจ หลับตาฝันดี รักเอ่ยรักที่ เข้าใจ ถึงกัน ครับผมเพลงนี้ก็ขอมอบเป็นเพลงปิดท้ายสำหรับการแสดงของพวกเราวันนี้นะฮะแล้วก็ขอให้ทุกคน มีความสุขมากๆนะครับนอนหลับฝันดีนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ เจอกันเดือนหน้านะครับ อาทิตย์สุดท้ายของเดือนนะฮะเราจะมาเล่นให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันอีกนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกท่านผู้ปกครอง ทุกๆท่านนะครับสมาชิกนักเรียนบ้านดนตรีจีโฟกนะครับ ครับแล้วก็ขอขอบคุณคุณครูอันนะครับแล้วก็ ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นที่ให้โอกาสพวกเราได้มาแสดงดนตรีในวันนี้นะครับขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
อันนี้อร่อยครับ
ครับผมตอนนี้กิจกรรมภารกิจของพวกเราก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับที่ศูนย์เยาวชนญี่ปุ่น ก็ ตอนนี้ก็พาสมาชิกแล้วก็ น้องๆนักศึกษาฝึกงานมารับประทานอาหารหลังจากที่เราขนเครื่องอุปกรณ์เก็บไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ก็แต่ละคนก็หิวโซนมาเลยทีเดียว ก็ขอปิด เทปนี้นะครับในการ Life Diary ของ G โฟ ของเราก็ด้วยภาพบรรยากาศการทานข้าวนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนด้วยครับผม คณะยายองค์ด้วยครับผมวัดตู้ตรงนี้เองซื้อได้ไม่แพง
ต้มยำป้าจง